เสียงนกกาเจยแจ้แหวแววยินมาแต่ไกลพี่ก็เริ่มสงใจไปให้เจ้าถึงที่ไม่ว่าอยู่แห่งใดหอมกลิ่นดอกไม้ช่างยาวยวนใจคล้ายแก้มนวลคนดี ตอนเช้าพี่เฝ้าครวนคอยเนื้อนวลมาแนบเดาตอนสายเงียบเงาทงแม่เงาก็ไม่มีขอยเจ้าถึงตอนทำโอ้คนงามปานนี้ไม่กลับมาเสียทีหัวใจ ของพี่แสนห่วงโอ้คุ้ม่วงดวงใจพี่จะรอสามไว้ขอให้เจ้ารีบมาโอ้โอ้ละเนื้อ มาคอยเช้าเย็นก็ยังไม่เห็นดวงใจ หนุ่มใหญ่แล้วอ่ะชื่ออะไรคะชื่อเอ็มครับน้องเอ็มอายุเท่าไหร่แล้วลูก13สิบสามปีครับน่าจะเสียงแตกแล้วเนาะจังหวัดอะไรครับพิษณุโลกครับนั่นคนผิดโลกเสียงเป็นอย่างนี้มาแล้วเหรอฮะหรือว่าเปลี่ยนไปแล้วเพิ่งเปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนนะเพิ่งเปลี่ยนนะเพิ่งเปลี่ยนนะตัวโตมากด้วยเอาล่ะไปมาดูค่ะว่าเราจะทําอะไรกันได้บ้างเนาะนะค่ะเชิญค่ะ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ